อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูพาซียะห์ เจ๊ะบูนะคะ สอนวิชาภาษาไทยชั้นป.4 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรต่ำค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ
อักษรต่ำหมายถึง พยัญชนะไทยกลุ่มหนึ่ง มี 24 ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ธอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูกค่ะ อักษรต่ำแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ อักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ อักษรต่ำคู่ ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ธอธง พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ ครูมีตัวอย่างคำที่เป็นอักษรต่ำนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามด้วยนะคะ คน ระฆัง งู ช้าง โซ่ เชอ หญิง มณโฑ เฒ่า เณร ทหาร ธง หนู พาน ฟัน สำเภา ม้า ยักษ์ เรือ ลิง แหวน จุฬา และก็ฮูกค่ะ ให้นักเรียนทำใบงานที่แจกไปนะคะ ใบงานมีสองตอนนะคะ ตอนที่ 1 ให้นักเรียนระบายสีคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่ และตอนที่ 2 ให้ระบายพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรต่ำเดี่ยว ครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ทั้งสองตอนนะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งในไลน์พร้อมรูปถ่ายนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ